เล้ง เล้งเอ้ย สวัสดีครับที่ลูก ตอนนี้อายุเท่าไหร่ ตอนนี้วันนี้วันที่ 26 เดือนมีนา 2556 อาเล้งอายุ5 เดือน อาเล้งมองกล้องหน่อยเจ๊กถ่ายรูปอยู่ ตายเก๊กหล่อหน่อยสิ ตอนนี้กิ้งได้แล้ว คว่ำได้แล้ว ตั้งคอได้แล้ว อาการนี้มีสองแบบ ถ้าไม่ให้อยากอุ้มก็หิวนม เอ้ย โบ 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 อุ้มอุ้มอุ้มเด็กไม่ถ่ายแล้วก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายใหม่นะ เล้งไว้ดูนะ ดูตัวเองนี่ตอนเด็กเป็นอย่างนี้นะเล้งนะ